สวัสดีครับ หลังจากที่ผม <coughs> ครับออกจากบ้านมาครับ วันนี้มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้ครับ บรรยากาศในพื้นที่ของอำเภอโพนทรายเนาะ กับจังหวัดร้อยเอ็ดกันแล้วกันเนาะ มันยังเป็นน้อง วันนี้มาเหมือนเดิมครับ อาชีพเสริมครับ อาชีพอดิเรก งานอดิเรกของผมนะครับ มื้อนี้ครับมาเหมือนเดิมเนาะครับ ช่วงนี้อยู่กับมิ้มจักหน่อยครับ เอา พอดีไป FC ครับ จอดรถไปนี่ก่อนครับผม ครับ จอดรถไปนี่ก่อนนะครับ นี่คือทุ่งไฮ่ทุ่งนาแดนแดแดนแด พี่น้อง จุดประสงค์ผมนะครับ ยังต้นไม้อุ้มเล็บแมวทางหน้าผมเนี่ยครับ ไป FC ครับ ไปเบิ่งกันแล้วกันเนาะ ว่าสิมีหรือบ่มีนะครับ ลุ้นนำกันครับ อยู่กลางทุ่งแดนแดแดนแดนี่นะครับ อยู่กลางทุ่งแดนแดแดนแดนี่นะครับ 50 50 ครับผม ตามไปดูด้วยกันเนาะ นี่นะครับ ประการแรกนะครับ ผมสิเบิ่งว่านะครับ ในสระในบ่อนี่ครับ มีต้นดอกบัวบ่ครับ มีบัวบ่ครับ จุด หรือว่าเทคนิคในการหามิ้มเนาะครับ นะครับ รถจอดไว้หั่น นี่ครับ เดี๋ยวที่มาเบิ่งกันแล้วครับ มาลุ้นนำกันนะครับ ลุ้นนำกันสดสดร้อนร้อนๆ ครับ ผมว่า 50 50 เลยครับ 50 50% เนาะ FC มึงกับบน เป็นโพนนะครับ นี่ครับ เป็นอุ้มเล็บแมวครับ เป็นหนามเล็บแมว ดำๆ กับบ่แม่นเนาะครับ เป็นหนามเล็บแมว บ่หนาครับ หาง่ายเห็นง่ายครับ อยู่กลางทุ่งเลยครับนี่ ส่วนมากในสายตาคนทั่วไปก็สิบ่ได้สนใจหรอกครับ บ่มีหรือบ่มี อึ๊บ เป็นโพนครับ นะครับ FC มึงกันแล้วกันนะผม อาจจะเด้อ อย่าบ่เฒ่าเอ้ย ลูกหลานพ่อลูกหลานเห็นเด้อ อุตส่าห์ขี่รถมาประมาณ โอ้ หลายกิโลเลยครับ บ่ 80 กิโลอีกบ่ครับ ขี่รถมานี่ ประสงค์ก็คือจังซี่นะครับผม ที่หานำกันครับผม โอ้ มันมาเด้อยาบ่เฒ่าเอ้ย ขึ้นยาตัวโอ้โอ้น้ำปักครับน้ำปัก ซีมันใส่กันครับผม นะครับ เห็นนะครับ กันครับต้นหมากมันจะอยู่ประมาณ ต่ำๆ นะครับ เอา FC ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วครับ เห็นไหมครับเห็นบ่ อ๋อนี่นะครับ เดี๋ยวก่อนเอ้ย จ้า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  ครับชีวิต FC ครับผม นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับนี่ ครับ นี่นะครับนะ ครับเจอแล้วครับเจอแล้วโอ้ครับดีใจครับดีใจครับ ดีใจครับผม นี่นะครับอู้ครับ นี่ครับไง นี่ครับหัวหน้ามีครับ FC มันขั้นตอนกันแล้วกันเนาะครับ ผมบ่เป็นมืออาชีพดอกมือสมัครเล่น ครับเป็นงานอดิเรก หัวหน้าพร้อมนี่ครับ สวยงามมากครับผม อุ้มน้ำเล็บแมว นะครับ คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อเลยครับผมตัดต่อบ่เป็น ถ่ายอยู่ไสก็คือถ่ายอยู่หันเลย ครับ ภาพตัดต่อคลิปตัดต่อครับไม่ได้ตัดต่อนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีหลีครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หาหังต่อไป สวัสดีครับ